ว้า
ไปไปไปเพื่อนแล้ว แล้วยืน วะ วะ ปวดอีกอย่าง ไปเจ๊
เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ Warkyrie อีกแล้ว วันนี้ขอต้อนรับลูกสาวแม่ Warkyrie น้องซันยองฮีค่ะ
ค่ะ โห
วันนี้นะคะก็จะมารีวิว skin ใหม่ด้วยนะคะ ชีสผสมรสน้ำผึ้งอ่ะทุกคนมาวาบแกล้งๆอุ๊ยอุ๊ยสวยมาก
สวยมาก โอ้โห
ว้า ย
โอ้ยมันสวยอ่ะโอ้ยมัน
อุยแล้วชีสหัวโตมากโอ้ยคามิวมันจะบวกตั้งแต่เวลหนึ่งกูตายได้นะคะ
โอ้ย อะไร
ว้าย
ไปเอามันดิ โอ้ย
ยองฮีลูก
มันแปดเอาหนูอ่ะไปเอามัน อ่ะ เอาเตะ
อย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทอง
เออรถ
มึงไปไหนคะ มึงจะไปไหนอ่ะ
ไปถอยเลย รถมาโอ้ my god ไม่น้อย
โอ้ โอเลโซบ อีกระเทยนี่
อีรักมันไปไหนอะ
กลับละค่ะ เดี๋ยวเราจะออกเป็นรูนคิงชิ้นแรกนะคะทุกคน เราจะสโลว์ศัตรูเนาะวายวายมังกรปะทะแมวผี
โอ้ยมันเอา control หนูไปอ่ะนี่แน่
ทำไมอีคามิวมีเลือดเยอะจังอะบัฟมาทำไมเนี่ยแพทเนี่ยว้าย ยังอีลูก
<laughs> ไม่แล้วหนู
เอาแล้วทำไมเดินถอยล่ะคุณเจ วีอีป่ามึงจะเดินถอยอะไรนักหนาเนี่ยฮะสู
โอ้โห
รักเอาให้ได้โอ
รอดรอด้ เจ๊หนูกำลังไป นะคะนี
เลิศเยลักเลิศขอบคุณนะคะเยลักแกงดีมาก
่ เลิศมาก ต้นเกมเราไม่ได้พูดถึงเธอเลยนะ
<laughs> ต้นเกมเรารักเธอมากเลยนะ
เลิศ
อะไรอะอยู่ก็ skill E ใส่กูอะเขา ว้าว
รอด
ว้าย
หนูไม่ได้ตั้งใจเซ
อุ้ยเพื่อนโดนจิกกะโหลก
รอด
อีรักหลอกโดนมากมึงก็อีสิอีรัก โอ๊ย เอาไปอีรักไม่ค่อยกดอีเลยอะ ฉันโดนยายแมวชีดลาคิวค่ะเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมคะ
เปล่านะคะเปล่า
ลูกตา
บืน บืน โอ้ย โอ้
โอ้ย
ย
อุ้ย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 มีคนมา มาทำไม มาทำไม
มาค่ะ เตะเข้าเลย นะคะ โอ้ย
อุ้ยมันแรงอ่ะลูกสาวยังเฮียวโอ๊ยยังเฮียวตายไม่ตายอ่ะ
อ๋อ
รักรักไปไหน
มาค่ะ
เอาเลยลูกเอาเลย
I don't care Boston I don't care U S A you know I care just my life.
รอด เอาอะไร อะไร
มานี่ไปไหนมึงอ่ะอุ้ยตีคลิป
โอ๊ยมันแอบไปตีนู่นไป ไปไปไป
นี่
อ๋อล่า
เลิ
รอด
ศเลิ
รอด
ศ
รักรถมา
เลิศมากเอาต่อก็แล้วแต่ฉันจะกลับบ้านค่ะฉันมีของแล้ว เลิศยายรักมันแบบเลิศเมื่อกี้ยายคามิวก็มั่นหิวอะไรก็ไม่รู้ เอ
รอด
อ ก็ให้กูได้คิวแค่นั้นแหละ
เตะอีรักโดน
แล้วเราจะทำยังไงอ่ะว้าว กูตายนะคะกูพูดเลย
อุ๊ย
Hi.
รอด
อีกระเทยแก่ มึงคิดว่าจะหนีกูพ้นเหรอ
ไหน นี่
เออไปไหนไม่เซะตุ้มเลงนะคะ
เซฟ
ยองฮีลูก ยองฮี คืออยู่ติดกันเนอะอะไรเอ่ยคุณเจ๊จะให้ลูกฉันไปตายอีกตัวหรือ
ใจเย็นนะ อุ๊ย
ว้าย ว้าย
เวรกรรมก็มีจริง
ว้าย
รอด ตัวคือใครคะ
ไม่เลปูไม่เลปูเห็นปะเป็นไงล่ะบวกรอกูกันหน่อยเนาะชีวิต แบบไม่เละปู ว้าย
โอ๊ยช่วยด้วยสุรัตน์วิภาวดีถูกยิง โอ๊ยช่วยด้วย
ว้าย โอ้ย
หอยะ
ไปทำไมน่ะโอ้
เพื่อนโดน
มันน่ามั่นใจอ่ะ
เลิศ
รอด เอาล่ะเอาล่ะ
เลิศนี่นะคะไม่เละตุ๊บ โอ้ยโดนจิกกะโหลก
โอ้โอ้โอ้
โอ้
ชีสราดน้ำผึ้งไปเลย
ชีลาดน้ำผึ้งเป็นไงล่ะถ้าหล่อนคิดว่าหล่อนกับฉันใครจะดักเก็บง่ายกว่ากันใช่ไหมยังฮีลือ
อาถูกเพื่อนโดนแล้วเส
โอ้ยอีมังโว้ยไปแล้วกำลังไป
รอด
เลิศ เป็นไงล่ะ
เอาไม่ออกก็
มันเสะต้มแรงมาล่ะอืมโทรมาทำเหี้ยอะไรกันวะ
มังกรสมุทร
ว้ายมีคนมาค่ะ ว้ายลูกสาว
ไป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 เพื่อนแล้ว ยืน วะ วะ
เออ เออ
กดทุกอย่าง ไปเตะ
เออ
บืนอ๋อ
บื น
เตะมันบวกกันแล้ว
บวกกันอีกแล้วว่า ทำไมบวกกันน่ะทำไมไม่โอ๊ยทำไมไม่ช่วยกันดันทีละทางล่ะลูก
บืน
เอาตัวนี้ก่อน โอ้ย โอ้ย
อุ้ย
เพื่อนไปไหนอ่ะ มัวแต่พิมพ์เล่นเกมกระเทยมึงค่ะอีกระเทย
มึงคนแรกค่ะเป็นกระเทยเล่นรักอ่ะ
เอ อมึงคือคนแรกค่ะใครมัวแต่พิมพ์เอ่ย กูออกของเนาะอีกระเทย
ใครเล่นรักเป็นกระเทยหมดแหละอ๋อ
จริง
เลิศเลิศ ไปเตะ
วาวให้ละเนี่ยไปสิ อีแก่
เตะไปดิ
อีนั่นก็เข้าสุด เอากูเข้าแล้วกูก็ต้องถอยสิการเล่นอยู่หน้าขนาดนั้นดอก ยังฮีลูกเอาเลย มาทำไมมาทำไมมาทำไม
ทำไมคะ
มาทำไมคะมาทำไมคะ
อ๋อ
โอ้ยเหนื่อยมากทุกคน
ว้า
จริงๆค่ะ อ่ะเราควรให้ใครดีเราก็ต้องให้น้องซันยองฮี ได้ S บวกทุกคน ตอนนี้เป็นไง damage แปดหมื่นค่ะ เอาอะไรก่อน สมอเดอร์เป็นผู้ทรงคุณค่า ถามก่อนฉันค่ะควรได้ ฉันแบกทีมขนาดนี้ เหนื่อย เหนื่อยขนาดนี้ คุณนาไม่เหนื่อยไม่ได้หรอปะอ๋อ เหนื่อยเวอร์เหนื่อยมากๆ เล่นหนูที่แบบเหนื่อยมาก เอาละค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างกับการเล่นคอมโบคำจอยยูมิทวิสหนูชีสกับแมวน้ำผึ้งหวังว่าทุกคนจะชอบรสชาตินี้นะคะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง Warkyrie ด้วยนะคะ และอยากให้เล่นคอนเทนต์อะไรตัวละครไหน skin ใหม่ๆ ก็คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บาย.